สวัสดีค่ะนะคะพบกับเรานะคะพิธีกรสองสาวอีกเช่นเคยในรายการสองสาวเล่าเรื่องค่ะตอนนี้นะคะเรานะคะได้ส่งนะคะสองพิธีกรนะคะที่
สวัสดีค่ะ สองสาวเล่าเรื่องค่ะ เอ๊ะส่งไปไหนมาคะ
นะคะไปนะคะร่วมกิจกรรมนะคะไปดูนะคะไป
เอ กิจกรรมอะไรเอ่ย
ดูนะคะในส่วนของกิจกรรมนะคะขอรับเธอไว้ในหัวใจ SBAC นะคะที่วิทยาลัยเทคโนโลยีสยามบริหารธุรกิจ NONTHABURI นะคะเราไปดูนะคะการทำงานนะคะไปดูกิจกรรมของน้องๆนะคะรวมถึงนะคะบทสัมภาษณ์นะคะน้องๆนะคะผู้บริหารนะคะรวมถึงนะคะคณะกรรมการนะคะถูกต้องนะคะ
ภาพบรรยากาศเนาะ ใช่นะคะ
ภายในนะคะกิจกรรมนะคะขอรับเธอไว้ในหัวใจ SBAC ค่ะ
ว่าปีนี้จะมีความมันนะคะ
ใช่
แพ้รุ่นกันก่อนหรือไม่นะคะ
ใช่ นะคะถือได้ว่า SBAC NONTHABURI เนี่ยของเรานะคะเป็นวิทยาลัยนะคะที่มีชื่อเสียงในจังหวัด NONTHABURI รวมกับนะคะเป็นวิทยาลัยที่ติดนะคะระดับท็อป 10 ในประเทศไทยเลยค่ะนะคะรวมถึง
ที่ได้เรื่องแบบแต่เรายังมีเรื่องของยูนิฟอร์มนะคะ เรื่องของสูทนะคะ
อ๋อนะคะ
ได้การันตีจากนิตยสาร
ค่ะ
ของแห่งประเทศไทยเลยนะคะว่าเป็นเครื่องแบบที่มีคุณภาพและ ถูกต้องที่สุดนะคะ
ถูกนะคะนักศึกษาของเราใส่ใช่ไหมดูสง่างามมากเลยเราเห็นเนาะ
ตรงคอนเซปต์เลยนะคะ คือของวิทยาลัยของเขาเลยก็คือ
ค่ะ
Smart and Smile นั่นเองนะคะ
อ๋อ นะคะเราเคยเห็นใช่ไหมน้องๆไปเดินแถวเอสพลานาดแถวเซ็นทรัลแถวเดอะมอลล์เราก็เคยเห็นใช่ไหม
ใช่บุคลิกภาพดีมากเลยค่ะ
แบบโอ้ถูกต้องนะคะยูนิฟอร์มเนี่ยถือว่าเดินไปไหนเนี่ยกระดุมคอไม่เคยปลดเลยใช่ไหมคะ
จริงค่ะขนาดเตะบอล
เนาะถูก ใช่ไหม
มีเพื่อนเล่าให้ฟังนะคะว่ามาเยี่ยมที่วิทยาลัยนะคะ
ใช่ไหม
เตะบอลยังไม่ถอดสูทเลยค่ะ
โอ้ยแบบเลิศมากเลยนะคะเอาละค่ะนะคะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะเราไปดูนะคะบรรยากาศช่วงเช้าของกิจกรรมขอรับเธอไว้ในหัวใจ
ใจ S
SBAC เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
เร็วๆโอเคโอเค
ดู
ไปเลย
อย่าเป็นนะครับอย่าเป็นนะครับ
คุณลุงขอเข้าเลยค่ะ ขอเข้าเลยค่ะ ขอเข้าเลยนะคะ
คุณลุง
นี้เรียกว่าฐานคุณครูก็คือเพื่อนตอบเนี่ยถูกต้องฐานแห่งความภาคภูมิใจ เห็นไหมเพื่อนฉลาดเนี่ยติดไว้เนี่ยอันนี้เห็นไหมเรียนเก่งแล้วต้องมีอะไรด้วย
สลังเฮโย มาพบกันอีกแล้วนะคะกับปีนี้ขอรับเธอไว้ในหัวใจ SBAC นะคะปี 2558 นั่นเองนะคะกับดิฉันพิธีกรคนเดิมนะคะคันจังแก่
กับดิฉันนะคะ มีดะอึ
ค่ะวันนี้นะคะเราได้รับพิธีกรนะคะจาก หรือว่าเป็นพิธีกรฟรีแลนซ์นั่นเองนะคะชื่อ อะไรนะคะ
มีดะอึค่ะ
มีดาอึนะคะก็เสียสละนะคะสำหรับบินมาจากเกาหลีเลยนะคะตอนนี้นะคะ แต่ตอนนี้นะคะเราคิดว่าบรรยากาศของงานขอรับเธอไว้ในหัวใจ SBAC ในปีนี้ต้องไม่แพ้ในทุกๆปีแน่นอนค่ะเชิญตามดิฉันสองคนมาเลยค่ะ
เพื่อนเอ๋ย ฝันของเธออยู่แห่งใด เพื่อนเอ๋ย เธอจะไปที่แห่งใด เพื่อนเอ๋ย เธอยังมีความฝันหรือเปล่า เพื่อนเอ๋ย สวรรค์ของเธอล่องลอยไปอยู่ไหน เส้นทางแห่งฝันยาวไกลเส้นทางที่รัก รถไฟ ขบวนแห่งฝัน จะพาให้เราข้ามผ่าน อีกไกลแค่ไหน ปลายทางอาจจะเพียงความ ว่างเปล่าไม่มีใครรู้ ว่ามันจะอยู่ที่ใด เพื่อนเอ๋ย การเดินทางยังอีกไกล เพื่อนเอ๋ย ฝันของเธออยู่แห่งใด เพื่อนเอ๋ย เธอจะไปด้วยกันหรือเปล่า โอ้เพื่อนเอ๋ย จุดหมายปลายทางของเธอนั้นอยู่ไหนเส้นทางแห่งฝัน ยาวไกลเส้นทางที่ ราง รถไฟ ขบวนแห่งฝัน จะพาให้เราข้ามผ่าน อีกไกลแค่ไหน ปลายทางอาจจะเพียง ว่างเปล่าไม่มีใครรู้ เธอยังจะไปด้วยกันหรือเปล่า ก้าวเดินด้วยใจที่ยังเชื่ออยู่ไม่รู้ปลายทางนั้นไกลเท่าไรก็ยังคงออกตามหาหัวใจที่มันล่องลอย สู่ดินแดนแห่งความฝันที่มันยิ่งใหญ่ไม่รู้ปลายทางนั้นไกลเท่าไรต่อไปจะที่ร้ายที่ปลายทางเพียงผู้เดียวที่จะรู้ แค่เธอ มีเพียงเธอ แค่เธอ คือเธอ
แล้ว อ่ะเป็นไงบ้างคะสำหรับภาพกิจกรรมนะคะสำหรับพี่สตาฟนะคะน้องๆแล้วก็คณะอาจารย์นะคะเป็นไงบ้างพี่ดูกันแล้วเป็นไงแอบขำกันอยู่ละสิท่านะคะตอนนี้หรือว่าบางคนอาจจะดูเป็นของภาพตัวเองนั่นเองนะคะตอนนี้แต่เรายังมีบทสัมภาษณ์นะคะสำหรับท่านผู้บริหาร
ค่ะ ค่ะนะคะเดี๋ยวเรานะคะไปดูนะครับบทสัมภาษณ์นะคะของนะครับคณะผู้บริหารนะคะของ SBAC NONTHABURI ของเรารวมถึงนะคะบทสัมภาษณ์ของน้องๆนะคะที่มาร่วม
แต่ละสาขา
ถูกต้องค่ะนะคะแต่ละสาขานะคะที่มาร่วมกิจกรรมขอรับเธอไว้ในหัวใจ
หัวใจ SBAC ค่ะ
SBAC ค่ะเดี๋ยวไปชมกันเลย
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาสัมภาษณ์นะคะ ท่านผู้บริหารวิทยาลัยเทคโนโลยีสยามบริหารธุรกิจ SBAC NONTHABURI นะคะ ท่านดรประสานประวัติรุ่งเรืองนะคะ ท่านผู้อำนวยการวิทยาลัยนะคะ ตอนนี้เรามาสัมภาษณ์เกี่ยวกับความรู้สึกในการจัดกิจกรรมขอรับเธอไว้ในหัวใจ SBAC ในปี 2558 นี้กันดีกว่าค่ะกราบสวัสดีท่าน ผู้อำนวยการนะคะ
สวัสดีครับจังกึมแล้วก็
อาจารย์กึม
ดำจังแก
นะคะ
นะครับ การจัดงานขอรับเธอไว้ในหัวใจของ SBAC ในวันนี้นะครับผอ.มีความสุขมาก แล้วก็คิดว่าผู้บริหารและครูทุกคนเนี่ยมีความสุขมากเพราะว่าวันนี้ได้คุยกับคุณครูที่เดินไปกับฐานของลูกๆเนี่ยบอกว่าลูกๆปีนี้น่ารักทุกคน แล้วก็ลูกๆเนี่ยแบบสนุกกับการเข้าฐานนะฮะแค่นี้ผอ.ก็มีความสุขแล้วนะครับก็ในปีหน้าเราก็ต้องจัดให้ยิ่งใหญ่มากกว่านี้อีก
ค่ะ ใหญ่กว่านี้
นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ต้องขอบคุณคณะผู้บริหารคุณครูและลูกๆ SBAC ทุกคนนะครับเป็นการจัดงานที่เลิศมากในวันนี้นะขอบคุณจังกึม
ใช่ค่ะ ค่ะ จากกลุ่มแล้วก็
และ
ทางแกค่ะ
นำจังแก รั
ค่ะ
กๆนะครับจุ๊บๆครับ
ครับเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์ท่านผู้บริหารคนต่อไปเลยค่ะตอนนี้ก็ขอสวัสดีท่านผู้อำนวยการอีกครั้งนะคะขอบคุณสำหรับ ความรู้สึกในวันนี้ค่ะแล้วเราเจอกันอีกทีในปีหน้านะคะ
ครับ บ๊ายบายครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้เราก็มาสู่ในช่วงของสัมภาษณ์นะคะตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับท่านผู้จัดการวิทยาลัยเทคโนโลยีสยามบริหารธุรกิจ SBAC NONTHABURI ท่านดร.พรพิมลประวัติรุ่งเรืองนะคะเราอยากถามถึงความรู้สึกนะคะว่าในกิจกรรมขอรับเธอไว้ในหัวใจ SBAC ในวันนี้นะคะท่านมีความรู้สึกอย่างไรบ้างนะคะ
สวัสดีค่ะลูกๆ SBAC ที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้นะครูมีความยินดีแล้วก็ปิติเป็นอย่างยิ่งนะคะที่ลูกๆได้เข้ามาร่วมกิจกรรมขอรับเธอไว้ในดวงใจของ SBAC อย่างพร้อมเพรียงนะคะขอชื่นชมลูกๆ SBAC ทุกคนนะคะ ที่ มีความตั้งใจและก็ให้ความร่วมมือในทุกกิจกรรมนะคะถือว่าลูกๆได้รู้จักหน้าที่ของตนเองเป็นอย่างดีถือว่าเป็นผู้ที่มีความรับผิดชอบนะคะเพราะการเป็นผู้มีความรับผิดชอบนั้นจะทำให้เราได้พัฒนาตนเองแล้วก็มีความเจริญเติบโตต่อไปนะคะก็ขอชื่นชมลูกๆทุกคนค่ะแล้ววันนี้ครูก็ขอรับ นะคะลูกๆ SBAC ทุกคนนั้นไว้ที่ดวงใจของ SBAC นะคะก็ลูกๆก็คงจะสนุกทั้งวันนี้แล้วก็พรุ่งนี้นะคะ ซึ่งเราจะได้พบกันอีกครั้งหนึ่งในวันเปิดเทอมก็คือวันที่2มิถุนายนนะคะก็ขอให้ลูกๆนั้นได้รับความรู้และสนุกสนานนะคะในกิจกรรมและในปีหน้านะคะกิจกรรมของเรามีการพัฒนานะคะขึ้นทุกปีเพื่อที่จะให้ลูกๆนั้น
ค่ะ
ได้รับการส่งเสริมในเรื่องของขีดความสามารถรวมทั้งทักษะต่างๆนะคะก็หวังว่าลูกๆก็คงจะสนุกสนานแล้วก็ประทับใจนะคะเช่นเดียวกับในทีมงานทุกคนค่ะ
ค่ะก็ต้องขอขอบคุณท่าน ผู้จัดการนะคะท่านดร.พรพิมลประวัติรุ่งเรืองนะคะในการกล่าวความรู้สึกนะคะเดี๋ยวตอนนี้นะคะเราก็จะไปสัมภาษณ์ท่านผู้บริหารคนต่อไปเลยค่ะเดี๋ยวเชิญตามพวกเรามาเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ตอนนี้นะคะเราก็มาเจอกับอีกหนึ่งท่านผู้บริหารวิทยาลัยเทคโนโลยีสยามบริหารธุรกิจ SBAC NONTHABURI นะคะ กับท่านรองผู้อำนวยการวิทยาลัยค่ะ ท่านรองอุทัยวันอ้นใจหานค่ะ
สวัสดีค่ะ นะคะเดี๋ยวเรานะคะมาสัมภาษณ์ความรู้สึกนะคะของท่านรองผู้อำนวยการค่ะนะคะสำหรับกิจกรรมขอรับเธอไว้ในหัวใจนะคะ SBAC นะคะว่านะคะในความรู้สึกของท่านรองผู้อำนวยการนะคะมีนะคะความรู้สึกอย่างไรบ้างค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะก็รู้สึกยินดีนะคะที่ได้มีโอกาสต้อนรับลูกๆ SBAC NONTHABURI ซึ่งปีนี้นะคะถือว่าเป็นลูกศิษย์รุ่นที่ 9 นะคะซึ่งเป็นเลขที่สวยงามนะคะแล้วก็ถือว่าเป็นลูกศิษย์ที่จะนำความเจริญก้าวหน้ามาสู่วิทยาลัยนะคะทุกคนน่ารักมากแล้วก็เล่นกิจกรรมเต็มที่นะคะค่ะ
นะคะนี่คือนะคะความรู้สึกนะคะของท่านรองผู้อำนวยการนะคะสำหรับการเตรียมความพร้อมนะคะที่จะรับลูกๆ SBAC นะคะเข้ามาในวิทยาลัยของเราค่ะนะคะเราก็ต้องขอขอบคุณท่านรองผู้อำนวยการไปอย่างสูงนะคะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็มาสัมภาษณ์นะคะหนึ่งในผู้บริหารวิทยาลัยเทคโนโลยีสยามบริหารธุรกิจ SBAC NONTHABURI นะคะ อันนี้จะอยู่ในส่วนฝ่ายประกันคุณภาพนะคะ
ค่ะนะคะท่านผชนะคะสุจินตานะคะผิตะโกมลนะคะ ค่ะนะคะสำหรับนะคะความรู้สึกนะคะของท่านผู้ช่วยนะคะมีความรู้สึกอย่างไรสำหรับกิจกรรมขอรับเธอไว้ในหัวใจ SBAC ในครั้งนี้ค่ะ
ค่ะสวัสดีนะคะก่อนอื่นนะคะก็ต้องบอกว่าดีใจนะคะที่ได้มีโอกาสได้มาเป็นส่วนหนึ่งของ SBAC NONTHABURI นะคะถึงแม้ว่า จะเพิ่งเข้ามาสัมผัสได้ไม่นานนะคะเนื่องจากเพิ่งจะเข้ามาปฏิบัติหน้าที่นะคะแต่ด้วยกิจกรรมที่เห็นในวันนี้ต้องยอมรับนะคะว่าภาพที่เราเคยแอบชื่นชมนะคะ SBAC NONTHABURI มาโดยตลอดนะคะวันนี้เมื่อได้มาสัมผัสนะคะดีใจแล้วก็ชื่นชมในกิจกรรมครั้งนี้มากเพราะว่ามันทำให้ลูกๆของ SBAC นั้นมีโอกาสที่จะรวมใจกันเป็นหนึ่งฉะนั้นนะคะในฐานะที่มาอยู่ในฝ่ายประกันคุณภาพก็คิดว่านะคะจาก พลังในวันนี้ที่เขารวมใจกันนะคะเราจะนำ SBAC ก้าวสู่สากลได้อย่างแน่นอนค่ะ
ค่ะก็ต้องขอขอบคุณนะคะสำหรับท่าน อาจารย์นะคะฝ่ายประกันคุณภาพนะคะสำหรับความรู้สึกในวันนี้นะคะเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์ท่านผู้บริหารคนต่อไปเลยค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
นี่ค่ะ สวัสดีค่ะ นะคะ ตอนนี้นะคะเราก็มาสัมภาษณ์ท่านผู้บริหารอีกหนึ่งท่านนะคะ ท่านเป็นผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายกิจการด้านกิจกรรมนะคะ ท่านอาจารย์สิรินันท์โชติยานนท์นะคะ เราก็อยากสัมภาษณ์ความรู้สึกนะคะในการจัดกิจกรรมในวันนี้นะคะ กิจกรรมขอรับเธอไว้ในหัวใจ SBAC ค่ะ
สวัสดีค่ะลูกๆนะคะ ดีใจที่ถึงวันนี้แล้วนะคะ รอคอยมาเป็นเวลาแรมเดือนที่ได้จัดเตรียมงานเอาไว้นะคะ ตอนแรกก็เหนื่อยเหนื่อยค่ะพอถึงวันนี้หายเหนื่อยเลยค่ะ ยิ่งเห็นลูกๆเนี่ยเล่นกันอย่างมีความสุขยิ้มแย้มแจ่มใสหายเหนื่อยเลยค่ะ และเมื่อลูกเข้ามาอยู่ใน SBAC แล้วนะคะ มีอะไรนะคะที่จะให้อาจารย์ช่วยเหลือได้ ให้ลงมาหาที่ห้องกิจการนักศึกษาด้านกิจกรรมนะคะ ซึ่งอยู่ตรงอาคารวิชนนท์นะคะ ห้องชั้น G ค่ะ สวัสดีค่ะลูกๆ
ก็ต้องขอขอบคุณนะคะท่าน ผู้ช่วยผู้อำนวยการนะคะท่านอาจารย์สิรินันท์โชติยานนท์นะคะก็ต้องขอขอบคุณเดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์ท่านผู้บริหารคนต่อไปเลยค่ะ
สวัสดีค่ะนะคะตอนนี้เราอยู่นะคะกับหนึ่งผู้บริหารนะคะของ SBAC NONTHABURI ของเราค่ะนะคะนั่นคือนะคะท่านผช.ฝ่ายวิชาการค่ะนะคะท่านผช.มุกดาวันรักสัตย์มั่นนะคะตอนนี้นะคะเรามาถามความรู้สึกนะคะของท่านผช.นะคะสำหรับนะคะกิจกรรมขอรับเธอไว้ในหัวใจ SBAC ครั้งนี้ค่ะ
ก็สวัสดีทุกท่านนะคะ สำหรับความรู้สึกในวันนี้เนี่ยรู้สึกประทับใจนักเรียนรุ่นนี้นะคะ รุ่นปีการศึกษา 58 นะคะ ตั้งแต่เช้าที่ได้ดูนักเรียนหนึ่งนะคะก็คือว่ามีความตื่นตัวนะคะ มีความสามัคคี และที่สำคัญมีความสามารถกล้าแสดงออกนะคะ และที่สังเกตมาอีกหนึ่งครั้งก่อนที่ลูกๆจะลงมาจากห้อง กิจกรรมนะคะ ปรากฏว่าไปตรวจสอบเรื่องความสะอาด ปีนี้ไม่พบขยะในห้องประชุมนะคะ ขอชื่นชมลูกๆนะคะ จะสังเกตเห็น background ด้านหลังนะคะ ว่าช่วงนี้เรากำลังทำกิจกรรมเชื่อมความสามัคคีนะคะ กับทั้งคุณครูที่ปรึกษาแล้วก็ทั้งพี่ๆมีความสนุกสนานมีความร่วมมือ เชื่อมั่นว่าลูกๆรุ่นนี้นะคะสำเร็จการศึกษาอย่างมีคุณภาพแน่นอนนะคะ อาจารย์มุกดาวัน confirm แล้วก็จะดูแลลูกๆนะคะ อย่างเต็มที่มีอะไรก็ติดต่อฝ่ายวิชาการนะคะ อาจารย์มุกดาวันได้ค่ะ
ค่ะนะคะแล้วนี่คือหนึ่งนะคะความรู้สึกของท่านนะคะผู้บริหารของเราค่ะนะคะอย่าลืมนะคะมีปัญหาเรื่องเรียนนะคะติดต่อท่านผช.มุกดาวันได้ตลอดเลยนะคะวันนี้ก็ขอบคุณมากนะคะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะเดี๋ยวตอนนี้เราอยู่นะคะกับนะคะอาจารย์นะคะวัชรพลรู้แผนนะคะหัวหน้าฝ่ายนะคะแนะแนวค่ะนะคะวันนี้เดี๋ยวเรามาถามนะคะในส่วนของความรู้สึกนะคะของกิจกรรมขอรับเธอไว้ในหัวใจ SBAC ค่ะนะคะอาจารย์โจ๊กมีความรู้สึกอย่างไรบ้างคะสำหรับกิจกรรมในครั้งนี้ค่ะ
โอ้นี่ก็อย่างแรกเลยนะครับ ดีใจนะครับ นักเรียนมากันเยอะมากนะครับ ตื้นตันมีความสุขนะครับ เราเตรียมงานกันเป็นเวลาแรมเดือนนะครับ ทุกปีก็จะมีการตั้งความหวังไว้ว่าเด็กเข้ามาปีนี้จะเป็นยังไงจะน่ารักไหมซึ่งไม่เคยผิดหวังนะครับ โดยเฉพาะปีนี้นี่สมหวังเกินร้อยครับ
ค่ะนะคะนี่คือความรู้สึกนะคะของอาจารย์ผู้จัดงานนะคะที่นะคะมานอนนะคะมาเตรียมงานนะคะเพื่อที่จะให้นะคะลูกๆของ SBAC NONTHABURI ของเรานะคะมีความสุขพร้อมกับความประทับใจกลับไปค่ะนะคะขอบคุณอาจารย์โจ๊กเป็นอย่างสูงค่ะขอบคุณค่ะ
รอยยิ้มของเธอแค่ครั้งเดียว ทำฉันไม่ลืมเรื่องราวที่ผ่านเข้ามา ทำให้ได้รู้ว่าอะไรที่สำคัญกว่า สิ่งใดจะมาทดแทน เสียงของเธอแค่ครั้งเดียว ทำฉันให้ลอยล่องไปไกลสุดสายตา มีอะไรมากกว่าที่เคยได้พบมา เกินกว่าคำบรร
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กับเด็กๆนะคะ เป็นนักเรียนระดับชั้นปวชปีที่1นะคะ สาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจนะคะ เรามาถามความรู้สึกสำหรับการจัดการมาค่ายขอรับเธอไว้ในหัวใจ SBAC ในวันนี้กันเลยค่ะ ชื่อน้องอะไรคะ
ชื่อนิวครับ
น้องนิวนะคะ น้องนิวขอทราบความรู้สึกหน่อยในการมาค่ายในวันนี้นะคะ เป็นไงบ้าง
ก็สนุกดีครับ มีเพื่อนเยอะแยะหลายคนมีเพื่อนใหม่
สนุกดีมีเพื่อนเยอะแยะมากมายนะคะอ่ะอีกคนหนึ่งน้องอะไรคะ
ไหนไหนครับ
ฮะ
ไหนครับ
น้องไนท์นะคะ น้องไนท์มีความรู้สึกอย่างไรในการมาค่ายในวันนี้
รู้สึกว่ามันเป็นการขัดเกลาจิตใจที่ดีอย่างหนึ่งเลยสร้างความสามัคคีปรองดองให้กับและทำให้เรารักมีหัวใจรักสถาบันของเราอีกด้วย
แล้วเคยต่างจากที่เราเคยเข้าค่ายแบบค่ายลูกเสือหรือว่าค่ายอะไรอย่างอื่นมีไหม
ต่างกันมากต่างกันที่ว่าเขาให้ความสนใจเราให้ผู้ครูฝึกให้ความดูแลมากขึ้นดีขึ้น
โอเคนะคะ
มากกว่า
หวังว่าปีหน้าเป็นไงบ้างหวังว่าปีหน้าให้ดีอะไรให้มันเราปรับปรุงมีไหม
อย่า ครับถ้าปรับปรุงเหรอครับก็น่าจะเป็นเรื่องการเปลี่ยนชุดใส่รองเท้าเพราะว่ารองเท้า ผ้าใบน่าจะไม่เหมาะกับการเล่น เกมที่เปียกๆ
โอเค ปีหน้าเราจะได้มีการให้ขึ้นไปเปลี่ยนเนาะอะไรอย่างนี้นะคะอ่ะโอเคนะคะ เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์นักเรียนกลุ่มต่อไปเลยค่ะ ขอขอบคุณน้องไนท์แล้วก็น้องนิวนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้เรามาสัมภาษณ์นะคะ ตอนนี้อยู่ที่กลุ่มที่ 10 นะคะ ตอนนี้อยู่ในสาขาของสาขาการบัญชีนะคะ เราจะมาสัมภาษณ์ความรู้สึกในการ กิจกรรมเข้าค่ายขอรับเธอไว้ในหัวใจ SBAC นะ ตอนนี้เรามาสัมภาษณ์น้องชื่ออะไรเอ่ย
ยอดครับ
น้องยอสนะคะ น้องยอสโอเคนะคะ น้องยอสมีความรู้สึกอย่างไรบ้างในการจัดกิจกรรมในวันนี้
สนุกเลยฮะ
สนุกสนุกอย่างเดียวเหรอ ได้อะไรบ้าง
ได้ความสามัคค
ได้ความสามัคคี
ี มี
อะไรอีก
ความคิดสร้างสรรค์
ความคิดสร้างสรรค์ได้อะไรอีก
ได้เปียก
ได้เปียกนะคะ ที่บ้านไม่เปียกใช่ไหมไม่เคยอาบน้ำ
ไม่ เปียก
โอเคนะคะ น้องคนต่อไปเลยค่ะ ขอบคุณมากนะคะสำหรับน้องยอดชื่ออะไรคะ
ชื่อฟ้าค่ะ
น้องฟ้านะคะ น้องฟ้ามีความรู้สึกอย่างไรนะคะในการจัดกิจกรรมในวันนี้
รู้สึกมีความสามัคคีค่ะแล้วก็
ความสามัคคีได้อะไรอีก
ได้รู้จักเพื่อนใหม่ค่ะ
ได้รู้จักเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าไม่รู้จักแล้ว
<laughs>
โอเคมีอะไรอีก
แล้วก็รู้สึกดีใจที่ได้มาเรียนอยู่โรงเรียนนี้ค่ะ
ภูมิใจที่อยู่โรงเรียนนี้ขอบคุณค่ะเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์นักเรียนกลุ่มต่อไปต่อเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้เรามาสัมภาษณ์กลุ่มที่6ครับกลุ่มที่ 6 นะสาขาคอมพิวเตอร์กราฟิกนะคะ ตอนนี้เรามีตัวแทน 2 คนในการสัมภาษณ์ความรู้สึกในวันนี้นะคะ เราจะสัมภาษณ์น้องบอลก่อนเลยนะคะ ความรู้สึกอย่างไรบ้างในการเข้าค่ายกิจกรรมในวันนี้
หนาวครับ
หนาวนะครับ ที่บ้านร้อนไม่มีพัดลมนะคะ มีอะไรอีกลูก
ก็สนุกดีครับ มีเพื่อนเยอะดีครับ
เพื่อนแสดงว่าอยู่บ้านไม่เคยมีเพื่อน
มีครับแต่ไม่มีเยอะเท่านี้ครับ
ไม่เคยมีเยอะเท่านี้หรือไม่มีคนคบ
มีอยู่ครับ ก็มีส่วนครับ
มีนะคะ สำหรับน้อง
มิกค่ะ
น้องมิกนะคะสำหรับความรู้สึกในวันนี้เป็นไงบ้าง
ก็สนุกดีครับ
ก็สนุกอย่างเดียวมีอะไรอีก
ก็รู้จักเพื่อนเยอะ
รู้จักเพื่อนเยอะไม่รู้จักอ่ะ
ครับ ไม่รู้เหมือนกัน
ก็ไม่รู้เหมือนกันมีอะไรอีก
ไม่มีครับ
ครับขณะนี้ให้
นะคะก็ขอขอบคุณสำหรับสาขาคอมพิวเตอร์กราฟิกหรือกลุ่ม 6 นั่นเองนะคะเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์กลุ่มต่อไปเลยค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะตอนนี้เราก็มาเจออีกกลุ่มนะคะกลุ่มอะไรเอ่ย
14ค่ะ
14นะคะสาขา
การโรงแรมและการท่องเที่ยว
นะคะตอนนี้อยากสัมภาษณ์ความรู้สึกน้อง เฮ้ย you ชื่อ My name
แพท
น้องแพท
น้องตรี
น้องตรีนะครับสัมภาษณ์ความรู้สึกของน้องแพทก่อนความรู้สึกในการมาค่ายขอรับเธอไว้ในหัวใจ SBAC วันนี้มีความรู้สึกอย่างไรบ้าง
สนุกและมีความสุข
สนุกและมีความสุขมีอะไรอีก
ได้รู้จักเพื่อนๆ
ได้รู้จักเพื่อนๆอะไรอีก
ได้เล่นเกม
ได้เล่นเกมที่ว่าไม่มีเล่นเหรอ ความรู้สึกของน้องตีนะความรู้สึกเป็นไงบ้าง
รู้สึกมีความสุขและได้รู้จักเพื่อนๆมากมาย
ความสุขกับเพื่อนๆมากมายแสดงว่าไม่เคยมีเพื่อนมาก่อน
ครับ
ครับโอเคนะคะเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์สาขาต่อไปเลยแล้วกลุ่มต่อไปเลยวันนี้มาแค่นี้ก่อนค่ะสวัสดีค่ะวันนี้เรามาอยู่กับภาษาต่างประเทศนะคะกลุ่ม 11
11ค่ะ
11เท่าไหร่ 11A นะคะภาษาต่างประเทศนะคะมีความรู้สึกอย่างไรบ้างในการเข้าค่ายขอรับเธอไว้ในหัวใจ SBAC ในวันนี้ชื่อน้องอะไรเอ่ย
ปาล์มค่ะ
น้องปาล์มนะคะถามความรู้สึกหน่อยเข้าค่ายวันนี้เป็นไงบ้าง
ก็สนุกค่ะ
ก็สนุกอย่างเดียวเหรอไม่อะไรอีก
เป็นกันเองแล้วก็มีความ
เป็นกันเองนะคะน้อง
อีกคนนึง
จูเนียร์ค่ะ
น้องจูเนียร์
จูเนียร์
รู้สึกว่ามีความสุขแล้วก็รู้จักเพื่อนใหม่ค่ะ
รู้จักเพื่อนใหม่เพราะเพื่อนเก่าไม่เอาแล้วนะคะตอนนี้รู้จักเพื่อนใหม่อย่างเดียวเลยนะคะก็สำหรับความรู้สึกในวันนี้เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์สาขาต่อไปเลยนะคะตอนนี้ขอขอบคุณน้องๆทั้งสองคนมากเลยสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะตอนนี้นะคะเรามารู้จักกันอีกสาขาหนึ่งนะคะสาขาการตลาด นะคะตอนนี้นะคะเรามีตัวแทนนะคะน้องฟุกกับน้องเบียร์นะคะในการสัมภาษณ์ในวันนี้นะคะอยากถามความรู้สึกในการเข้าค่ายขอรับเธอไว้ในหัวใจ SBAC ในวันนี้ค่ะ
รู้สึก สนุกครับ
สนุก
สนุกนะคะมีอะไรอีก
เปียกด้วยครับ
เปียกอยู่ที่บ้านไม่เคยอาบน้ำนะคะอยู่เรียนเปียก
เก็บไว้มาวันนี้
นะคะความรู้สึกของน้องเบียร์
ค่ะ
ก็สนุกค่ะแล้วก็ได้ความรู้ด้วยค่ะ
ความรู้ค่ะ
นะคะต่างจากค่ายเราเคยไปเข้าค่ายยังไง
ก็ที่นี่เป็นกันเองมากค่ะเป็นครอบครัวค่ะเป็นครอบครัวใหม่อีกครอบครัวหนึ่งค่ะ
เป็นครอบครัวใหม่อีกครอบครัวหนึ่งนะคะสำหรับวันนี้นะคะเรารายการ
ตามล่าหา ดาวดวงใหม่นะคะขอ
ค่ะ ปิดรายการ
รับเธอไว้ในหัวใจ SBAC วันนี้ พบกันในปีหน้าปีนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
หากตอนนี้ลองหลับตา เห็นภาพเดิมอีกครั้ง ฉันเพียงอยากขอหยุด เวลาไว้ก่อน เพียงชั่วคราวหากเธอรับรู้ว่ามันไม่ง่ายได้เท่า เดิม ฉันเพียงอยากขอเธอ ยิ้มของเธอแค่ครั้งเดียว ความหมายดีๆที่เราไม่อยากร่ำลา วันหนึ่งได้รู้ว่าอะไรที่สำคัญกว่า ยังจดจำในใจ หากตอนนี้ลองหลับตา เห็นภาพเดิมอีกครั้ง ฉันเพียงอยากขอหยุด เวลาไว้ก่อน เพียงชั่วคราวหากเธอรับรู้ว่ามันไม่ง่ายได้เท่า เดิม ฉันเพียงอยากขอเก็บ รอยยิ้ม นี้ก่อน รู้ว่ามีความหมาย บางอย่าง ขอแค่เรา ได้นึกถึงเวลานี้ แค่ เวลา หนึ่ง บางอย่างเปลี่ยนไป แค่ นาที หนึ่ง โอ้ ฉันเพียงอยากขอหยุด เวลาไว้ก่อน เพียงชั่วคราวหากเธอรับรู้ว่ามันไม่ง่ายได้เท่าเดิม ฉันเพียงอยาก
อ่ะกลับมาช่วงสุดท้ายของเราแล้วนะคะ กับรายการของเรา
ค่ะ ค่ะ
สองสาวนะคะเล่าเรื่องนะคะ เสียดายจังเลยนะคะ
ใช่นะครับ เเวลาเนี่ยนะคะได้ใกล้หมดละใช่
หมดลงแล้วอะค่ะ
นะคะก็นะคะสำหรับกิจกรรมนะคะขอรับเธอไว้ในหัวใจ SBAC NONTHABURI เนี่ยนะคะที่เรานะคะได้ชมมาตั้งแต่วันแรก
ยังไม่อยากให้หมด เวลาในช่วงนี้ไปเลยนะคะ
เนาะ ใช่นะคะยังเป็นกิจกรรมที่สนุกสนานมากเราเห็นศักยภาพของท่านผู้บริหารรวมถึงนะคะศักยภาพของบุคลากรนะครับน้องๆที่มาร่วมกิจกรรมนะครับแบบว่าโอ้โหแบบสปิริตดีเยี่ยมเลยนะคะแต่เวลาของเราเนี่ยนะครับก็ใกล้หมดละนะคะก็นะคะเดี๋ยวพบกับนะคะเรานะคะสองคนนะคะในปีการศึกษาหน้า
บุคลากรของทุกท่าน ไม่ว่าจะเป็นพี่สตาฟใช่นะคะ ก็หมดลงแล้วนะคะ ถัดไปนะคะ
ถูกต้องค่ะนะคะก็นะคะก่อนอื่นเราต้องขอ
ในปีการศึกษานี้เราสองคนก็ต้องบอกคำว่าสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดี